คะ
ถูกต้องครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของข้อมูลในเรื่องของข้อมูลสุขภาพกันหน่อยคือถ้าเกิดในเมืองไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีความตื่นตัวขนาดนั้นแต่เมืองนอกเนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากนะ
ค่ะ
แปลว่ามันอาจจะเอาไปทำในเรื่องของ commercial หรือว่าการพาณิชย์ได้
อืม
ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเขาก็ลงนามความร่วมมือกับทางสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะครับในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ในหน่วยงานสาธารณสุขและก็โรงพยาบาลเพื่อจะยกระดับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลป้องกันและก็ลดความเสี่ยงจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ครับ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับพร้อมด้วยพลอากาศตรีอมรชมเชยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์แห่งชาติร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับโดยทั้งสองหน่วยงานก็จะร่วมกันเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์รวมถึงสร้างความตระหนักถึงสถานการณ์เกี่ยวกับภัยคุกคามทางไซเบอร์เพื่อให้มีการปฏิบัติที่มีลักษณะบูรณาการและก็เป็นปัจจุบันครับ รวมถึงยังให้การสนับสนุนและก็ให้ความช่วยเหลือในการผลิตกำลังคนเฉพาะด้านพัฒนาทักษะการปฏิบัติตามนโยบายและแผนที่เกี่ยวข้องรวมถึงมาตรการป้องกันรับมือและลดความเสี่ยงจากภัยคุกคามทางไซเบอร์และประสานการเฝ้าระวังความเสี่ยงติดตามวิเคราะห์ประมวลผลและก็แจ้งเตือนเกี่ยวกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ด้วยนะครับ ทั้งนี้ถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยความร่วมมือดังกล่าวก็ได้ดำเนินการนำร่องไปแล้วนะครับในโรงพยาบาล 13 แห่งด้วยกันทั้งที่อยู่ในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขและก็กรมการแพทย์นะครับได้แก่โรงพยาบาลลำปางโรงพยาบาลพุทธชินราชโรงพยาบาลกำแพงเพชรโรงพยาบาลสระบุรีโรงพยาบาลราชบุรีโรงพยาบาลชลบุรีโรงพยาบาลขอนแก่นโรงพยาบาลอุดรธานีโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโรงพยาบาลวารินชำราบโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชโรงพยาบาลหาดใหญ่และก็สถาบันประสาทวิทยาครับ
6